ดราม่าห้ามขอแต่งงานในคอนเสิร์ต cocktail ชาวเน็ตมองไม่มีกาลเทศะคนไม่อินด้วย ออกมาประกาศว่าจะยุบวงอย่างเป็นทางการในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับสำหรับวง cocktail ถือว่าเป็นการปิดตำนานวงร็อกชื่อดังของไทยครับ หลังจากที่โลดแล่นในวงการเพลงมากว่า ยี่สิบสาม ปี และในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทางวงจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เต็มรูปแบบครั้งสุดท้ายครับ ที่ราชมังคลากีฬาสถานกับคอนเสิร์ต Cocktail Ever Live ซึ่งจะมีการเปิดขายบัตรในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วง cocktail ถือว่าเป็นวงที่มีเพลงฮิตอยู่เยอะมากครับ หนึ่งในนั้นคือเพลงคู่ชีวิตที่โอมนักร้องนำบอกว่าแต่งให้กับภรรยาในวันแต่งงาน และเพลงนี้มักจะถูกนำไปใช้ในงานแต่งอยู่บ่อยๆ ทางด้านแฟนคลับของวง cocktail ได้ออกมาสร้างสีสันให้กับการเปิดขายบัตรคอนเสิร์ต ด้วยการสร้างภาพมีมแซวเป็นภาพผังคอนเสิร์ต พร้อมกับมีเครื่องหมาย ห้ามขอแต่งงานในคอนเสิร์ต และนำไปโพสต์ลงในกลุ่ม Cocktail Ever Live ซึ่งหลังจากที่ได้โพสต์ออกไป มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายครับ รวมถึงจากเพจของโหนกระแสได้นำมาเรื่องนี้ไปโพสต์ลงในเพจด้วย ทำให้ภาพจากที่จะกลายเป็นแค่มีม ตอนนี้กลายเป็นประเด็นดราม่าไปแล้วครับ โดยมีบางคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่ามันเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายของ cocktail แล้ว อย่าแย่งซีนเลย ให้ทุกอย่างเป็นของวง cocktail เถอะ บางคนก็บอกว่าถ้ามันอดไม่ได้จริงๆ แนะนำให้ขอแต่งงานก่อนเข้าคอนเสิร์ตนะ แบบไปคุกเข่าแล้วมี background เป็นโปสเตอร์ก็ได้ อย่ามาสร้างความรำคาญให้กับคนอื่นเลย บางคนก็บอกว่าคนเขาไม่อินด้วย เกรงใจคนอื่นบ้าง และก็มีหลายคนมากครับบอกว่ามันเป็นเรื่องของกาลเทศะควรที่จะรู้เอาไว้ บางคนก็บอกว่ากระซิบข้างหูกันสองคน สวมแหวนกันแบบซบไหล่ก็พอ ไม่ต้องมีซีนคุกเข่าหรอก หลังแต่งเนี่ยคงจะได้คุกเข่าอยู่บ่อยๆ งานบ้านรออยู่เพียบ บางคนก็บอกว่าลองโห่สักครั้ง แทนตบมือยินดีต่อไปคงไม่มีใครกล้า บางคนก็บอกว่าจะขอไม่ขอเนี่ยอย่างแรกต้องกดบัตรให้ทันก่อน แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเกี่ยวกับดราม่านี้บ้างเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันครับ